ลุเฉลิม เพิ่มพระชนมพรรษา พระยศยอยิ่งฟ้า มหาสมัย 69 พรรษา มหาชัย ผองชาวไทยแซ่ซ้อง ก้องธานี ทะทรงงานไม่เว้นว่างทางไทยเทศ ทุกคามเขต แว่นแคว้นแดนวิถี ทรงเปี่ยมด้วยพระบุญญาบารมี พระผู้มีเกียรติยศปรากฏไกล ขออำนาจเทพไทยพระไตรรัตน์ พรพิพัฒน์ดำรงอสงไขย สดุดีมั่นคงองค์ภูวนัย ผองชาวไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมบูรณ์จิตพัฒนากุล อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค 2 พร้อมด้วยคณะ